สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว เจอกันอีกหนึ่ง EP ครับ วันนี้เชฟอยากกินคะน้าฮ่องกง คะน้าฮ่องกงสวยๆ ก้านขาวๆ เลย เชฟปอกละ ปอกเรียบร้อย อยากกินมาหลายวันละ พอดีเชฟได้ไอ้แกงฮังเลมา ก็เลยว่าจะเอากินคู่กับแกงฮังเล ไม่ให้มันเลี่ยน เดี๋ยวเชฟจะทำง่ายๆ นะครับ จะทำแล้วให้เพื่อนๆ ทำตามได้ง่าย วันนี้ อันนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนกับกระเทียม อันนี้จะเอาพริก ทำพริกน้ำปลา อันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ชาย พี่ชายเอามาให้ อันนี้ก็เป็นกระเทียมไทยกับกระเทียมจีน อันนี้ก็เดี๋ยวจะเอาตำแล้วก็เอาไปเจียว แล้วจะเอาโรยหน้าหน่อย ส่วนเห็ดหอมนี่เดี๋ยวเชฟจะเอาตุ๋นก่อน เชฟแช่น้ำไว้ 2 คืนแล้ว แช่ไว้เปิดน้ำระบายอ่อยๆๆๆ ลงไป เปิดจ๊อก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 ให้มันหยดทีละหน่อย แล้วก็แช่ไว้ 2 วัน อันนี้แช่ไว้ เพราะเดี๋ยวต้องเอาไปตุ๋นอีกที จะทำเป็นคะน้าฮ่องกง ใส่เห็ดหอมน้ำมันหอย คะน้าเห็ดหอมน้ำมันหอย เดี๋ยวเราใส่เครื่องไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋น พริกไทย ชูรส รสดี เหล้าจีน ใส่ไปครึ่งหนึ่งแล้วเหลือไว้ครึ่ง เอาไว้ใส่ไอ้ตอนผัดน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เชฟจะตุ๋นไว้เยอะๆ เลยนะ ตุ๋นไว้เยอะๆ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาใส่แล้วก็ที่เหลือจะเอาเก็บไว้ ซอสแม็กกี้ เมื่อวานไปเซเว่นแล้วก็ลืมซื้อซอสฝาเขียวมา ไม่เป็นไร ใส่แทนกันได้ ตามสไตล์เชฟนะ เชฟก็จะทำง่ายๆ ไม่ทำยาก น้ำมันหอย กะดูนะเพื่อนๆ กะสัก 4 ช้อน ซีอิ๊วขาว อันนี้จะเป็นซอสมันนะ ไม่ต้องเค็มมาก ซอสแม็กกี้ เชฟต้องเอารสจัดๆหน่อย ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ รสดี แต่เชฟชอบแบบนี้ ชูรส พริกไทย ถ้าคนไหนไม่ชอบใส่ผงชูรสก็ไม่ต้องใส่นะ บางคนเขาก็ผัดแค่ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวสองอย่าง แต่เชฟชอบรสชาติจัดหน่อย เหล้าจีนครับ เพื่อให้หอม น้ำครับ เพื่อให้เข้มข้น และตัวครีมมันเชฟจะใช้แป้งมันนะครับ ตีเป็นครีม ออกเป็นครีม บางคนก็ใช้แป้งข้าวโพด แป้งอะไร แล้วแต่ เชฟจะเอาง่ายๆอ่ะ มีอันนี้ก็ใส่นี่ไปเลย พวกซอสเนี่ย บางคนเขาก็ใส่แค่น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ส่วนไอ้นี่เดี๋ยวจะไปโขลกแล้วก็ตำ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเอาไปลวกนะครับ ลวกน้ำร้อนๆนะครับ ลวกกะเอาความนิ่มความกรอบพอประมาณ แล้วก็จะเอาออกแล้วก็น็อกน้ำเย็นนะครับ เดี๋ยวเชฟจะเอาน้ำแข็งใส่น้ำ แล้วเอามันมาน็อกเพื่อให้มันกรอบ พอเราผสมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็คนๆให้มันเข้ากันก่อน ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ยาก ระหว่างรอ ได้เวลาเชฟละ เชฟก็ต้องจิบน้ำกระเจี๊ยบก่อน ทำไปกินไปจิบไปครับ ตามสไตล์เชฟโหน่ง ทำง่ายกินได้อร่อยด้วย เดี๋ยวเราก็จะอันนี้ไปตั้งตุ๋นเลย ไม่นานครับ เพราะเชฟแช่น้ำไว้แล้ว 2 วันละ ตุ๋นให้มันนุ่ม ให้เครื่องมันเข้าไปข้างในเลย อุ้ยตาย ลืมใส่น้ำมันพืช เดี๋ยวเชฟไปเอาน้ำมันพืชมาใส่เลยนะ ต้องใส่น้ำมันพืชหน่อยมันจะได้นุ่ม มาละนี่น้ำมันพืช ใส่น้ำมันพืชไปพอประมาณ เพื่อให้เนื้อมันนุ่ม มีความ นวล <coughs> ละมุนลิ้นอีกหน่อยหนึ่ง แล้วเวลาเราตุ๋นมาเรียบร้อยปุ๊บ เราเอาเข้าไปในตู้เลย เพราะไอ้ตัวที่มันเป็นน้ำมันเนี่ย มันจะไปเกาะตัว เห็ดอยู่ พอเชฟเอาเข้าตู้ฟรีซไง พอฟรีซแข็งปุ๊บเนี่ย เวลาเราจะใช้เราก็งัด มันก็หลุดออกมาเป็นดอกเป็นดอกอย่างนี้เลย ไม่ติดกัน เพราะว่าไอ้ตัวน้ำมันเนี่ย ไปเคลือบมันไว้ ใจเย็นๆ คนให้มันเข้ากันดีๆ ก่อน แล้วค่อยเอาไปทำลงกระทะทีเดียว จิบไปครับ ตามสไตล์เชฟ ตามไปจิบไป แดดร่มลมตกแล้วครับ ได้เวลา เดี๋ยวเชฟคนให้เข้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเอาเห็ดหอมมาตุ๋นกันก่อนนะครับ ตุ๋นเห็ดหอมก่อน ตุ๋นให้มันนุ่ม ให้มัน ละมุนลิ้นเลยนะครับ โอเค ทิ้งไว้สัก 20 นาที ให้เครื่องตุ๋นนี่มันเข้าไปซึมอยู่ในเนื้อเห็ดเลย โอเคครับ มันเริ่มเข้ากันดีแล้ว ใจเย็นๆ ครับ คนไป เดี๋ยวมันก็ละลายนะครับ เชฟนี่เวลาเชฟทำกับข้าวนะ เวลากินข้าวมันต้องมีเผ็ดหน่อยนึงอะ มีบางทีก็ไอ้ ทำพริกน้ำปลา ถ้าอยากอันนี้ก็แบบเอาแบบตำเอา บางวันก็ตำเอา บางวันก็อันนี้ แต่ตอนนี้นี่อยากกินต้มยำปลานิลนะ เดี๋ยว ว่างๆ ก่อน ไปหาปลานิลมาต้มยำกินกันดีกว่า ชูรส ช่วงนี้มะนาวถูก ใส่เยอะๆ หน่อยก็ได้มะนาว ต้มยำปลานิลเนาะ ใส่น้ำมะนาว ใส่ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำพริกเผา แล้วก็น้ำเยอะด้วยนะ มะนาวหน้าเนี้ย หน้าฝนเนี่ย เชฟต้องไปหาปุ๋ยมาใส่ของต้นของสวนเชฟก่อน เดี๋ยวจะเอากระเทียมที่ตำ มีกระเทียมไทยกับกระเทียมจีน มันจะได้เนื้อมันเยอะหน่อย หลังจากที่เราไปตุ๋นไอ้เห็ดหอมไว้แล้วก็ <coughs> ทำน้ำพริกน้ำปลาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเอากระเทียมนี่โขลก กระเทียมโขลกแล้วเอากระเทียมไปเจียวเอาไว้ใส่โรยหน้ามันหน่อยนึงให้มันหอม อันนี้ก็เป็นแป้งมันนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เราทำนิดเดียว กะพอประมาณถ้วย เวลาเราจะเอาไป อันนี้ใส่เราต้องคนๆให้มัน อันนี้เข้ากันแล้วค่อยเทใส่ลงไปนะครับ อย่าให้แป้งมันมันเป็นก้อน ความข้น ความนัว อยากได้แบบไหน เติมใส่ลงไปเลยครับ ขอโทษครับ พอดีละ กำลังสวยเลย มันเข้ากันละ กระเทียมจีนกับกระเทียมไทยมันเข้ากันเรียบร้อยละ รู้สึกว่าเชฟจะมีอะไรติดคอ ล้างคอสักหน่อย ค่อยจั่วหน่อย ตอนนี้เห็ดหอมเราก็นุ่มแล้วนะครับ นุ่มสวยมาก เชฟชิมน้ำมันหน่อยที่มันจะเค็มไหม พอดี ดีละ เดี๋ยวเราจะปิดไฟ อันนี้ก็น้ำเริ่มเดือดละ จะเอาลวกคะน้าฮ่องกง ตอนนี้น้ำเริ่มจะเดือดละ แล้วเชฟมาเตรียมน้ำที่จะน็อก อันนี้เป็นน้ำแข็งนะ เพื่อให้มันเย็นเป็นน้ำแข็งแข็งโป๊กเลย เพื่อให้น้ำตัวนี้เย็นเจี๊ยบเลย ส่วนอันนี้เป็นแกงฮังเลที่เชฟบอกอ่ะ นี่แกงฮังเลอย่างสวยเลย น่ากินมาก พออันหมูสามชั้นเต็มเลย ไว้กินกับอันนี้ คะน้าฮ่องกง ผัดเห็ดหอมน้ำมันหอย โอเค น้ำเดือดแล้ว น้ำแข็งเราก็เย็นเจี๊ยบเลย เย็นเป็นน้ำแข็งเลย ลวกตามใจเลยนะครับ จะเอานุ่มจะเอากรอบยังไงตามใจคนกินเลยนะครับ เชฟก็จะเอานุ่มๆหน่อย เพราะว่าเคี่ยวก็ไม่ค่อยอันนี้ละ ไม่ค่อยแข็งแรงละ เอาให้เย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเชฟดูถ้ามันยาวไปเชฟอาจจะต้องตัดมันครึ่งหนึ่ง เอาละ สีสันได้สวยงามแล้ว น้ำแข็งเราก็เย็นเจี๊ยบเลย ปิดไฟก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัย น็อกน้ำแข็ง รับรองกรอบครับ กรอบอร่อย เวลาเราเจียวกระเทียมนี่เราอย่าเอาสุก 100% นะ เราต้องเอาสุกแค่ 80% เผื่อความร้อนมันขึ้นมาแล้วก็ มันจะทำให้กระเทียมไหม้ได้นะครับ เอามันสุกแค่สัก 80 แล้วก็เอาขึ้นเลย แล้วเอาใส่อันนี้ไว้ เราจะให้มันกรอบหน่อย โอเค เรียบร้อย สีสันสวยงาม เขี่ยมันขึ้นไปข้างบน เพื่อให้มันระบายความร้อนออก สีสันสวยงามครับ เราได้คะน้าเรามาสวยๆ แล้วก็ได้เห็ดหอมที่เราตุ๋นเรียบร้อยมาสวยๆ น้ำซอสเราก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็จะปรุงน้ำซอส ส่วนตัวแป้งมันนี่เราก็คน นี่เราจะใช้กระทะกระเทียมเจียวเมื่อกี้นะครับ เชฟยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ โอเค ต้อง อันนี้คนแล้วก็ดูด้วยนะครับ ระวังไอ้ ถ้ามันมีกระเทียมเจียวที่มันเกรียมๆ เราก็เอาตักออก เอาละครับ เดือดแล้วครับ เราจะเอาตีนแป้งมันนี่ใส่ จะเอาข้นเอาเหนียวตามใจเลยนะครับ พอละ คิดว่าพอละ ปิดไฟ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำมันหอยของเรา ราดลงไปเลยครับ ราดให้ทั่ว สีสันสวยงามครับ น่ากิน กระเทียมเจียวครับ เรียบร้อยแล้วครับ สีสัน หน้าตาน่ากินมากครับ เดี๋ยวไปกินกันเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สีสันหน้าตาครับ หน้าตาสวยงาม กินกับน้ำพริก น้ำปลา กับน้ำกระเจี๊ยบ แล้วก็อัน อ๋อ ที่เชฟว่าใช่ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง มาแล้วเพื่อนเขา แกงฮังเล อื้อหือ น้ำพริกน้ำปลา คะน้าฮ่องกงผัด เห็ด <coughs> หอมน้ำมันหอย โอ้โห กินกับน้ำกระเจี๊ยบเชฟ มีเพื่อนๆ บอกว่า เอ๊ะ เชฟทำไม่เห็นหน้าเชฟเลย เชฟทำเชฟถ่ายคนเดียวอ่ะ ไม่มีผู้ช่วยนะ เขาไปธุระกันหมด เดี๋ยวเชฟจะลองถ่ายดูนะว่าเห็นกันไหม มาเพื่อนๆ อยากเจอเชฟ อยากเห็นหน้ากันได้ สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว ทำคลิปก็มานานแล้วนะครับ ไม่ได้เจอหน้ากับเพื่อนๆ ไม่ได้ทักทายกันแบบ <coughs> ตรงๆ อย่างนี้เนาะ เชฟก็เกษียณมาแล้ว เชฟว่าอายุเยอะแล้ว เชฟก็เลยว่า เออ หาคลิปทำลง YouTube ดีกว่า เผื่อได้กินได้เที่ยว พาเพื่อนไปนู่นไปนี่กันบ้าง พออายุเยอะแล้ว ทำอะไรก็ไม่ค่อยไหว อร่อยมาก หอมมาก เพื่อนๆ ลองไปทำดูนะ อร่อย น่ากินมากนี่ กินกับแกงฮังเลเนี่ย น้ำจิ้ม พริกน้ำปลา พูดผิด อันนี้นี่ หอมๆ สวยๆ เพื่อนๆ กรอบ คะน้ากรอบมาก เดี๋ยวไว้โอกาสดีๆ เชฟจะพาไปเที่ยวเนาะ หาที่เที่ยวที่กินที่มันอร่อยๆ อ่ะ อาจจะเป็นในเชียงใหม่บ้าง หรือว่าต่างจังหวัดบ้าง เดี๋ยวลองดูกัน เพราะว่ารถนี่ก็ซ่อมเสร็จแล้ว เชฟฝากเพื่อนๆ ที่เข้ามาดูใหม่นะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เชฟหน่อยเนาะ ในช่องยูทูบอ่ะ เชฟจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปมันอาจจะไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเจ๋งเหมือนคนอื่นอ่ะ แต่เชฟก็อยากทำมาก เพราะว่า <coughs> มันเป็นอะไรที่แบบ ทำแล้วมัน ใจมันรักอะ ชอบ อย่าลืมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้เชฟก็หาอะไรอร่อยอร่อยง่ายๆ อย่างนี้มาให้ทำให้เพื่อนๆ ดู ทำง่ายๆ เอาละ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆ จะอันนี้ เชฟก็จะจิบจะชิมไปอันนี้ ไว้คลิปหน้านี่มีอะไรดีๆ เดี๋ยวเชฟจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆ ดูเนาะ ทำง่ายๆ สั้นๆ ไม่ต้องยาวมาก คลิปนี้เชฟสวัสดีครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ครับผม